แม้อำเภอเทพาเมื่อ หกสิบ ปีก่อนจะเป็นเพียงแค่ตำบลเล็กๆติดชายแดนบริเวณปลายด้ามขวานของประเทศไทยแต่ก็มีความเจริญทั้งเรื่องของการค้าขายและการศึกษาที่ไม่ด้อยไปกว่าเมืองใหญ่อื่นๆในเวลานั้น
ผมโชคดีที่เติบโตขึ้นมาในเมืองเล็กๆแต่มีการศึกษาที่ดีมีครูที่ดีมีธรรมชาติที่ดีมีทุกสิ่งที่ดีหมด ครูชั้นประถมปีที่สามของผมสอนโดยไม่ใช้ตำราเรียนเลยใช้ธรรมชาติหมดเช่นวันนี้สอนวิทยาศาสตร์ครูบอกไปโน่นกลางทุ่งนาไปหาสิ่งที่เธอคิดว่าเธอสนใจมา เด็กบางคนได้ตั๊กแตนได้กบได้ต้นไม้ได้เมล็ดพืชได้ดินได้อะไรต่อมีอะไรแล้วเรียนกันอย่างสนุกสนานมากนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากผมมีโรงเรียนเล็กๆที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนอย่างอิสระเสรีนะครับ
และด้วยเหตุที่ท่านได้รับการศึกษาที่ดีในวัยเด็กนี้เองจึงมีส่วนหล่อหลอมให้อาจารย์มกุฎ อรฤดีสนใจทางด้านวรรณกรรมมาตั้งแต่ยังอยู่ในระดับประถมวัยเรื่อยมาโดยไม่เคยเปลี่ยนแปลงความคิดแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานเพียงใดก็ตาม
เมื่ออายุหกขวบผมก็เริ่มอยากทำหนังสือเพราะว่าเห็นเพื่อนอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องขวานฟ้าหน้าดำและมีความสุขผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือหนังสือการ์ตูนรู้แต่ว่าถ้ามันมีของแบบนี้แล้วทำให้เด็กอย่างเรามีความสุขผมโตขึ้นผมอยากทำอันนี้ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็พยายามหาหนังสือมาอ่านจนกระทั่งอายุสิบขวบถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำที่มีมิชชันนารีเป็นผู้สอนเป็นผู้ดูแลผมก็โชคดีผมได้เจอห้องสมุดผมได้เจอร้านขายหนังสือร้านแรกในชีวิตในอำเภอหาดใหญ่หลังจากนั้นผมก็กลับมาเรียนมัธยมที่เทพา คำถามแรกที่เกิดขึ้นเมื่อมาเรียนมัธยมก็คือทำไมโรงเรียนของเราไม่มีห้องสมุดทำไมไม่มีหนังสือให้อ่านเราต้องหามาเพราะว่าครูบอกว่าไม่มีงบประมาณผมก็ถามเพื่อนบอกว่ามีใครอยากอ่านหนังสือบ้างขอสตางค์คนละบาทในที่สุดเราก็ทำห้องสมุดเล็กๆที่มีนิตยสาร สามสี่ ฉบับอยู่ที่ฝาผนังพอถึงอายุสิบสามผมก็เริ่มทำหนังสือของตัวเอง
ในระยะแรกของการทำหนังสืออาจารย์มกุฎก็ยังได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ทางด้านงานพิมพ์ควบคู่กันไปด้วยซึ่งในเวลาต่อมาท่านก็ได้นำความรู้เหล่านั้นมาใช้กับชีวิตจริงของท่านด้วย
ผมเรียนจบชั้นมัธยมผมก็ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยครูสงขลาผมเรียนครูอยู่สี่ปีแต่ตลอดสี่ปีนั้นผมสอบตกหลายวิชาเพราะว่ามัวแต่ไปทำหนังสือไปรับจ้างเขาตรวจปรูฟทำตัวเรียงผมก็ทำจนกระทั่งมีความรู้เรื่องการทำโรงพิมพ์พอผมเรียนจบครูผมก็มาอยู่กรุงเทพ เมื่ออายุ ยี่สิบ เดินทางเข้ากรุงเทพผมก็ไปสมัครทำงานหนังสือพิมพ์ทำงานนิตยสารจนกระทั่งอายุ ยี่สิบสี่ ผมก็เริ่มมีสำนักพิมพ์เป็นของตัวเองชื่อว่าสำนักพิมพ์ดอกไม้ในตอนแรกต่อมาก็กลายเป็นสำนักพิมพ์กรัตต่อมาก็กลายเป็นสำนักพิมพ์ผีเสื้อจนปัจจุบัน
ผลงานทางด้านวรรณกรรมของอาจารย์มกุฎ อรฤดีในทุกประเภทต้องถือว่ามีไม่มากเมื่อเทียบกับนักเขียนท่านอื่นๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน
เขียนหนังสือนั้นน่ะเขียนมาตั้งแต่อายุ สิบสาม เขียนบทกลอนเล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มมาเขียนเรื่องสั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาผมก็เริ่มเขียนบทความการเมืองว่ากันที่จริงผมเขียนหนังสือน้อย
แต่ในวรรณกรรมจำนวนน้อยของท่านนั้นบางเรื่องกลับติดอยู่ในกลุ่มของหนังสือคุณภาพหนึ่งร้อยเล่มที่คนไทยควรจะอ่านให้ได้สักครั้งในชีวิตอย่างเช่นนวนิยายเรื่องผีเสื้อและดอกไม้
ผมตั้งใจว่าจะเขียนหนังสือเรื่องนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เศษทีนี้บังเอิญเมื่อทำงานไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะทำพออายุ ยี่สิบห้า ผมก็กลับไปสร้างกระต๊อบเล็กๆอยู่ที่ริมทะเลติดกับภูเขาแล้วก็เริ่มเขียนนวนิยายเรื่องนี้ในเวลา สิบเอ็ด คืนเพราะว่าพล็อตต่างๆมันมีอยู่แล้วตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เศษๆเพียงแต่พิมพ์ออกมาเป็นตัวหนังสือเท่านั้นเอง
หากใครได้ยินชื่อนวนิยายเรื่องนี้เพียงผิวเผินก็อาจจะเข้าใจไปได้ว่านี่คือนวนิยายรักโรแมนติกของคนหนุ่มสาวที่กำลังเบ่งบานแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเรื่องราวของความอยุติธรรมในสังคมที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย
ผมคิดว่าขณะนั้นยังไม่มีใครเขียนถึงชีวิตของชาวมุสลิมในท้องถิ่นโดยเฉพาะ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันปัญหาเด็กยากจนไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือปัญหาที่มีอยู่ขณะนั้นยังไม่มีใครถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือเพราะฉะนั้นนวนิยายเรื่องนี้ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลสมัยนั้นอ่านให้ดีและอ่านให้แตกปัญหามันไม่ยืดเยื้อมาจนกระทั่งเป็นปัญหาสี่จังหวัดภาคใต้ในปัจจุบันนี้ เมื่อไม่อ่านหนังสือก็ไม่รู้ว่าในนวนิยายนั้นน่ะได้เปิดทางเปิดหน้าต่างให้คุณเห็นออกไปข้างนอกได้อย่างไรว่าเขามีสุขดีไหมมีทุกข์ดีไหมผีเสื้อและดอกไม้ก็ได้เห็นแต่ความงามของวรรณกรรมวรรณศิลป์ที่พูดถึงกันได้เห็นแต่การโลดแล่นในภาพยนตร์ที่สวยงามมาก แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือการเสนอปัญหาของชุมชนของท้องถิ่นของจังหวัดที่ถูกละเลยถูกกดขี่ข่มเหงถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้พูดถึง
ความภาคภูมิใจสูงสุดครั้งหนึ่งของอาจารย์มกุฎ อรฤดีและสำนักพิมพ์ผีเสื้อของท่านก็คือการได้รับเกียรติให้เป็นผู้จัดพิมพ์วรรณกรรมเรื่องดอนกิโฮเต้แห่งลามันชาฉบับภาษาไทยตามพระประสงค์ของกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสแห่งประเทศสเปนเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นของขวัญแด่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี
ผมเป็นเพียงสำนักพิมพ์เล็กๆเป็นเพียงคนเล็กๆที่คิดว่าพอจะทำได้นี่คือโอกาสที่เราได้ผลิตหนังสือแปลประเภทคลาสสิกสำหรับคนทั่วทั้งประเทศ
ตลอดระยะเวลาบนถนนสายวรรณกรรมในชีวิตของอาจารย์มกุฎ อรฤดี ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดสำหรับการพัฒนาด้านการศึกษาให้กับคนไทยทุกคน นั่นก็คือแนวคิดในการจัดตั้งสถาบันหนังสือแห่งชาติ ที่ท่านพยายามจะทำให้สำเร็จภายในช่วงชีวิตนี้ของท่าน
ในชีวิตของผมผมอยากทำอย่างเดียวให้ประสบความสำเร็จก็คือให้คนไทยทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านได้มีโอกาสเข้าถึงความรู้โดยผ่านเครื่องมือที่ง่ายที่สุดคือหนังสือผมเริ่มมีความคิดเรื่องสถาบันหนังสือแห่งชาติเมื่อสักประมาณสามสิบปีที่แล้วหลังจากที่อินเดียเขามีมาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วผมก็พยายามเสนอรัฐบาลทุกรัฐบาลด้วยเรื่องเหล่านี้ ผมเคยเดินทางในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพราะผมอยากรู้ว่าผมจะทำให้ชาวบ้านทั่วประเทศไทยได้เข้าถึงความรู้พื้นฐานได้อย่างไรห้องสมุดที่มีอยู่ไม่มีหนังสือที่ชาวบ้านควรจะได้อ่านไม่มีหนังสือที่ชาวบ้านต้องการอ่านและไม่มีหนังสือที่ชาวบ้านจำเป็นต้องอ่านสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้ทำไมเราจึงไม่ทำให้คนทั้งประเทศฉลาดเพื่อที่เขาจะได้ทำมาหากินแล้วก็จ่ายภาษีให้เราประชาชนอยู่ได้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่ลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่รัฐบาลสบายเมื่อนั้นเราไม่เคยพัฒนาประเทศด้วยความรู้ของประชาชนเลย
แนวคิดในการสร้างคนด้วยการให้ความรู้เช่นนี้ ดูจะตรงกับสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงทำมาตลอดรัชสมัยของพระองค์ ผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆ กว่า สี่พัน โครงการ ทั้งนี้ก็เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองได้บนแบบอย่างของความพอเพียง
ถ้าเผื่อว่าเราสืบสาวไปจนถึงต้นรัชสมัยของรัตนโกสินทร์เราจะเห็นว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงแต่งหนังสือนั่นแปลว่าทรงเห็นแล้วว่าการที่จะพัฒนาคนได้ต้องพัฒนาด้วยหนังสือในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงคิดเรื่องนี้อย่างเป็นเอกอย่างเป็นเลิศพระองค์สอนโดยที่ไม่ได้สอนทรงทำเลย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นต้นแบบของนักคิดที่ดีคือสร้างระบบอย่างที่เรามักจะพูดว่าจงให้เบ็ดอย่าให้แต่ปลาเราไม่ต้องพูดมากกว่านั้น